ในเมื่อชาวบ้านไม่เอาด่าน หมาตัวไหนจะกล้าเปิดเฮ้ย
อื ม
ใครพูดเนี่ย
อนุทินพูด
อ๋อเหรอ
โอ้โฮ
โอ้โหคุณผู้ชมครับนายกอนุทินไปพูดแบบนี้เลยนะเอาเบิร์ตไม่ได้พูดเกินไป นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะไปที่ศาลาว่าการอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีเกษครับศรีสะเกษ ก็จริงๆแล้วคือไปช่วยนางสาวจินตวรรณนะครับไตรสรณกุลหาเสียงนั่นแหละ นะครับท่านนายกอนุทินบอกว่าการมาครั้งนี้ไม่ได้มาหาเสียงหรอกนะแต่มาเพราะอยากเจอพี่น้องชาวศรีสะเกษต้องอย่างนี้นะต้องประมาณนี้นะครับแล้วช่วงหนึ่งของการปราศัยคุณผู้ชมครับนายกอนุทินถามชาวบ้านเลยไหนมีใครไหมมีใครอยากให้เปิดด่านหรือไม่นะครับซึ่งก็ได้รับคำตอบมาไม่เอา เราไม่เปิดด่านประมาณนี้นะครับ นายอนุทินก็เลยโอ้โหย้ำเลยคราวนี้ตอกเลยตอกหนักแน่นเลยนะครับบอกว่าสุนัขที่ไหนจะกล้าเปิดยิ่งหนูยิ่งไม่กล้ายังเดี๋ยวจบเสียงนี้ขอเสียงปรบมือยาวๆนะแล้วปัญหาเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากพรรคภูมิใจไทยโอ้โหคุณผู้ชมลองฟังดูครับ
นี่ขนาดชาวขุนหาญชาวภูสิงห์ยังบอกให้ ปิดแล้วชาวไทยทั้งประเทศบอกให้ แล้วสุนัขตัวไหนจะกล้าไปเปิดแล้ว อย่าว่าแต่สุนัขไม่กล้าเปิดเลยหนูยิ่งไม่กล้าเปิดใจเลย